สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในแบบวิดีโอนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะออนจะมาสาธิตวิธีการเขียน eyeliner สำหรับขอบตาบน และการเขียน eyeliner สำหรับขอบตาล่างนะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คนถามกันมาเยอะมากนะคะ เพราะออนเป็นผู้หญิงที่ขาด eyeliner ไม่ได้จริงๆนะคะเพราะขาดเนี่ยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยตาล้นๆตาปนๆดูเหมือนปลาทองนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะจะเป็นวิธี basic ง่าย ๆนะคะ ในการเขียนนะคะ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆสามารถลองไปหัดเขียนทรงตามที่ตัวเองต้องการได้อาจจะเป็นแบบว่าทรงโค้งทรงสะบัดขึ้นทรง cat eye หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะไงเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันได้เลยค่ะ
Cosluxe Wanderlust Eyeliner eyeliner หัวเมจิกสีดำค่ะ เวลาเขียน eyeliner นะคะ ออนจะเริ่มจากด้านหน้าค่ะ แล้วนะคะ จะมาเริ่มด้านหลังค่ะ เพื่อเขียนจุดจบนะคะ ความยาวว่าเราต้องการความยาวของหางแค่ไหน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลากบรรจบกันค่ะ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะคะ เราได้โครงที่สมบูรณ์แล้วนะคะ แล้วเราก็เริ่มมา เก็บรายละเอียดนะคะ เติมร่องให้เต็ม สำหรับตรงหางนะคะเราจะเน้นเส้นให้ดูเชิดขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตาดูไม่ตกแล้วก็ไม่เศร้านะคะ มาเริ่มกันอีกข้างนะคะ ออนก็จะเริ่มเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วความหนาของ eyeliner นะคะอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนได้เลยค่ะ บางคนอาจจะชอบแบบบางๆนะคะ ก็จะเขียนเส้นที่ดูบางลง แต่บางคนจะชอบหนานะคะ ก็อาจจะเขียนเส้นหนาอย่างที่ออนชอบก็ได้ค่ะ สังเกตได้ว่าถ้าเราเขียนหางกันไว้แล้วนะคะ โอกาสที่หางเราจะเบี้ยวหรือว่าโดนลากยาวไปเกินที่เราต้องการเนี่ยจะมีโอกาสน้อยมาก จบขั้นตอนของการเขียนขอบตาบนไปแล้วนะคะ เราจะมาเขียนขอบตาล่างกันบ้างดีกว่าค่ะ หลายคนเนี่ยมีปัญหากันว่าจะเขียนขอบตาล่างยังไงนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ยากเลยค่ะ Cosluxe Trust Me Auto Pencil Eyeliner Waterproof สีดำค่ะ
ออนก็ใช้นิ้วดึงลงมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ค่อยๆเขียนค่ะ เวลาเขียนนะคะ ออนจะไม่ได้ลงน้ำหนักมือมากนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ไปบาดตรงเนื้อตรงผิวบริเวณตาได้ค่ะ เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ สาวๆสามารถเก็บรายละเอียดนะคะ ส่วนเกินด้วยตัวนี้เลยค่ะ คอตตอนบัดนั่นเอง อันนี้นะคะก็จะเป็นการเขียน eyeliner ขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างของออนค่ะ แต่ว่าไหนๆมาทำคลิปนี้ทั้งทีนะคะ จะไม่บอกเคล็ดลับนะคะ วิธีการเขียน eyeliner ขอบตาล่างนะคะ ให้ติดทนมากขึ้น ไหลเยิ้มเป็นแพนด้าน้อยลงนะคะ แล้วก็ดูแบบว่าเด้งทั้งวันได้ไงนะคะ เพราะว่าคำถามนะคือออนเจอมาเยอะมากนะคะ เพราะว่าออนเป็นคนที่เขียน eyeliner ขอบตาล่างบ่อยมากนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวอะไรเงี้ย ก็จะเขียนตลอดนะคะคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เยิ้มทำไมมันไม่ไหลนะคะ มีเคล็ดลับเทคนิคอะไรหรือเปล่านะคะ วันนี้ออนจะมาแชร์ให้ดูกันในแบบวิดีโอเลยค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะ เราก็ใช้ตัวเมจิกตัวเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะออนจะใช้เมจิกนะคะ เขียนทับตรงบริเวณที่เราใช้ดินสอนะคะ เขียนค่ะ เราก็จะแปะทับลงไปเลยอย่างนี้นะคะ ตัวเมจิกเนี่ยมันจะเหมือนช่วยแบบว่า freeze หรือว่าแบบ stop ให้ตัวดินสอเนี่ยไหลเยิ้มลงมาน้อยลงนะคะ แล้วก็ติดทนอยู่ได้นานขึ้นค่ะ ใครที่แบบว่าขอบตามันมากๆ มีน้ำตาไหลตลอดเวลา หรือว่าเขียนอะไรไงก็ไม่ติดสักทีลองดูวิธีนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะช่วยได้ ก่อนจะจบกันไปนะคะก็จะใช้แป้งฝุ่นนะคะ ค่อยๆกดทับบริเวณขอบตาล่างแบบนี้ค่ะ เพื่อให้บริเวณขอบตาเนี่ยแห้งนะคะ แล้วก็ลดปัญหาการไหลค่ะ นี่เลยค่ะวิธีนี้
เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้ eyeliner นะคะที่ติดทนสวยเส้นคมนะคะ สาวๆสามารถไปฝึกนะคะ ลองแบบที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทรงไหนก็ตามนะคะ ลองค่อยๆหัดค่อยๆเขียนดูได้ค่ะ รับรองว่าสวยแน่นอน ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ